สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนขุดเหรียญเจ้าตัว Zcash นะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันในตอนนี้นะฮะคือราคามันโหดมาก คือชนิดที่เรียกได้ว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอะครับ เดี๋ยว ให้ดูราคาก่อนนะ คือราคาเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อคืนเนี่ยประมาณสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยฮะว่าราคามันเปิดตัวมาแล้วก็ดีขึ้นไปที่ 1 เหรียญต่อ 1,800 BTC ได้มั้งเมื่อคืนแล้วก็ เนี่ยนะโดดมันไฮมันอยู่ที่ 3,200 3,300 BTC เนี่ยถือว่าเปิดตัวได้แรงมากครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาล่าสุดเนี่ยมันอยู่ที่ ประมาณ 8 BTC ถ้าเทรดเนี่ยน่ากลัวทีเดียวครับแต่ถ้าเอามาขุดเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าแบบราคามันสุดๆมาก อันนี้ของผมนะฮะคือผมใช้การ์ดจอ 1070 5 ใบ แล้วก็ 1060 2 ใบ ก็ได้วันประมาณเนี่ยฮะ75 ดอลลาร์ 75 คูณ 35 ก็ได้ประมาณวันละ 2,600 นะฮะ ก็เนี่ย โดย เจ้าตัวโปรแกรมมานะคะ เดี๋ยวผมจะสอนแบบคร่าวๆเลยแล้วกันว่าเอาแบบขุดปุ๊บได้ปั๊บคือ ตอนนี้ผมแนะนำให้ขุดผ่านเจ้าตัว NiceHash นะฮะ คือมันเป็นเว็บที่เหมือนแบบรับซื้อกำลังขุดของเราอะ่ะ คือที่ผมยังไม่แนะนำให้ขุดเข้า pool ตรงๆ ก็เพราะว่า ถ้าเราขุดเข้า pool เนี่ย กว่าเราจะหา pool ดีๆ เจอกว่าเราจะ ขุดได้ ถ้าเกิดบล็อกมันออกช้าเนี่ย เราก็เสียโอกาสของเรา แล้วก็ถ้าเกิดกว่าเราจะขุดได้ กว่าเราจะ confirm กว่าเราจะโอนเหรียญเพื่อเอาไปขายเนี่ย บางทีมันโดน dump ออกมา เราขุด เข้าเรียกว่าขุดเข้า NiceHash เนี่ยจะดีกว่าฮะ เพราะว่ามัน เป็นเหรียญออกใหม่อะเราขุดรอดูสถานการณ์ไปก่อนเนาะ แล้วก็ โดยตัวโปรแกรมขุดเนี่ยมันมีอยู่ 2 อันก็คือ ตัวโปรแกรมมันจะเป็นตัวโปรแกรมของเจ้าตัว NiceHash เลย คือมันจะเป็นแบบสลับเหรียญเองว่าถ้าเหรียญไหนคุ้มอะแต่คือบางทีมันช้าเพราะว่า เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ คือเวลาเข้าเว็บ NiceHash ใช่ไหมฮะ เราก็มาข้างล่างสุดเรามาดูตรงว่า NiceHash Miner เนี่ย ปึ๊บเราก็ดาวน์โหลดอันนี้ลงไปเลยก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ โปรแกรมขุดตรงเข้า NiceHash เลยก็ได้ คือโหลดจากตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้อีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ โดยวิธีการขุดนะฮะสมมติว่าเราโหลดตัวของ NiceHash Miner มา หรือว่าตัวขุดตรงเข้าอัลกอริทึมของมันเนี่ย มาปุ๊บมันจะได้ อันนี้จะเป็นตัวที่ของ NiceHash นะฮะคือมันมีทุกอัลกอริทึมอยู่ข้างในเลย แต่ผมไม่เอาผมขี้เกียจ benchmark มัน อันนี้คือเป็นตัวโปรแกรมที่เราได้จากการโหลดมาแบบขุดตรงนะฮะ พอคลิกเข้ามานะครับ หน้าจอมันจะมี อันนี้มันจะยังไม่มีนะ สมมุติอันนี้ยังไม่มี มันจะมีประมาณนี้นะครับ เราก็สร้าง bat file เข้าไปคลิกขวา new นะฮะ แล้วก็ สร้างไฟล์ notepad เข้ามา แล้วเราก็พิมพ์ว่า test แล้วกันเนาะ test dot bat file ปึ๊บ เราได้ขึ้นมา โอเค แล้วเราคลิกขวา edit มันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาที่ผมเซตมาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ คือ ปึ๊บแล้วก็พิมพ์ตามผมไปเลยเดี๋ยวผมจะก๊อปโค้ดให้อีกทีแล้วกันเนาะโดยอันนี้จะเป็นสำหรับค่ายเขียวนะคือค่ายแดงนี่ผมยังไม่มีการ์ดแดงทดสอบก็คือค่ายเขียวเนี่ยพิมพ์ตามผมเลยแล้วก็ CD นี่คือว่าตามจำนวนการ์ดสมมุติว่า คุณมีเขียวการ์ดเขียว6ใบใช่ไหมคุณก็พิมพ์0 1 2 3 4 5อันนี้คือ5ใบ แล้วถ้าเกิดเราว่าเราไม่เอา CPU ขุดด้วยแล้วก็ใส่ลบ T 0อันนี้คือในกรณีที่เราไม่เอาการ์ดจอไม่เอา CPU ขุดด้วยนะครับ โอเคลบทิ้ง อันนี้ผมจะเอาหมดเลยขุดให้หมดแล้วตอนนี้ที่ผมทดสอบเนี่ยผมทดสอบในโน้ตบุ๊ก Y700 นะครับ ถือว่า คือมันขุดได้ทุก จะบอกไงดีว่ามันขุดได้ทุกอย่างตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น CPU การ์ดจอนะฮะโน้ตบุ๊กก็ยังขุดได้แล้วก็ไอตัวลบ U เนี่ยฮะลบ U นี่คือ มันจะเป็นที่อยู่ wallet ของเราอันนี้เป็น wallet BTC นะครับส่วนใครเอา wallet BTC ไม่เป็นก็ดูจากคลิปเก่าของผมแล้วกันเนาะผมบอกวิธีเอาออกมาให้ใส่แค่นี้ครับมีแค่นี้นะแล้วก็ไอ้ส่วน pause เนี่ยคือ สมมุติว่ามันมี error ผมจะให้มันหยุดดูอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับเอาแค่นี้พอแล้วก็เซฟไฟล์ครับเสร็จปุ๊บดับเบิลคลิก run เลยครับ นี่ฮะคือขึ้นแล้วโอเค ขุดเรียบร้อย เดี๋ยวผมปิดก่อนเนาะเพราะว่าผมอัดวิดีโอไว้เดี๋ยวมันจะหลุด โอเคครับ พอขุดเสร็จปุ๊บเราก็มาเช็คนะฮะว่าเงินเรามีเท่าไหร่ก็คือ เรามาเช็คตรงนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะบอกวิธีเช็คเนาะ ปึ๊บแล้วก็มาตรงที่ miner and sale นี่แล้วก็คลิกที่ my miner ปึ๊บโอเคครับแล้วเราก็ใส่ที่อยู่address ของ Bitcoin เราลงไปสมมติว่าผมใส่ของผมลงไปเนาะปึ๊บ Ctrl V แล้วก็กดค้นหา เราก็จะรู้แล้วว่า รอโหลดแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเนี่ยวันมันก็จะเป็นประมาณมาฮะว่าอัลกอริทึมที่เราขุดตอนนี้มันอัลกอริทึมอะไรความเร็วของเราเท่าไหร่อันนี้เปอร์เซ็นต์ reject ก็คือแรงที่เราส่งมาแล้วมันโดนตีกลับเท่าไหร่แล้วก็คำนวณรายได้ว่าขุดต่อวันเนี่ยฮะเป็น BTC per day เนี่ยได้เท่าไหร่แล้วคิดเป็น US ดอลลาร์เนี่ยได้วันเท่าไหร่อันนี้คือเงินที่ผมขุดมาได้ตอนนี้นะฮะอันนี้คือเงินในกระเป๋าเรา อันนี้คือเงินที่ประมาณไว้ต่อวันข้างล่างเนี่ยฮะขุด5นาทีขุดอะไรเนี่ยมันเป็นแบบทั่วไปไร้สาระนะฮะคือเราสนใจแค่ตรงนี้พอ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆง่ายๆบอกได้คำเดียวว่ารีบขุดเพราะว่าราคามันดีมากใครที่ขายการ์ดจอไปก่อนเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเสียดายนะฮะยังไงก็พยายามติดตาม กลุ่มผมไว้ไม่งั้นก็ติดตาม YouTube ไว้ถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยผมจะพยายามอัปเดตแต่ ช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้อัพคลิปลงเพราะว่าผมติดเรียนอะไร <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับไงก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ